อันแต่กี้บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าโอ้ยเดือนสี่เดือนห้ามันเฮ็ดผักบ่ได้มันบ่ห่อบ่หยังเพิ่นก็ว่าเนาะก็ได้อยู่เดะล่ะจ้ะได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะได้กินฮอดลูกฮอดหลานฮอดพี่ฮอดน้องได้กินค่ะได้กินอิ่มนำ
โอ้ย ฮอนจนความดันผมสิขึ้นเอ้ยกะหล่ำฮอเสยบัดท่านี่
ค่ะ หัวละโลหัวละโลโลครึ่งจั่งซี้ก็ได้อยู่การดูแลก็คือใส่ฝุ่นบ้านเฮาธรรมดาค่ะ
บัดนี้ก้อนเขาสีฮอเนี่ยมียามีหยังบ่เอา
บ่ค่ะบ่บ่อันนี้บ่มียาจักชนิดเลยบ่ได้ฉีดยากันเพลี้ยกันหยังอิหยังทั้งสิ้นบ่ได้ฉีดเลยค่ะกะกะหล่ำนี่เพิ่นเป็นพืชมักน้ำเนาะจ้ะคันหน้าร้อนจั่งซี้เฮาก็รดน้ำเพิ่นเทิงเช้าเทิงแลงค่ะให้น้ำเต็มขุมเลยเต็มขุมที่เฮาเฮ็ดไว้กว้างๆอะจ้ะเพิ่นเพิ่นเป็นผักมักน้ำว่าแต่น้ำถึงเราห่อโลดจ้ะห่อดี
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลานี่คือกะหล่ำปีสะออนคักครับความดันผมก็สิขึ้นแต่ว่าเป็นอย่างพ้นจังปลูกได้นะครับโอ้สะออนคักครับเอาก่อนสิเบิ่งคลิปครับพี่น้องครับคันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมนำไปครับไปเบิ่งคลิปนำกันครับโอ้ยมาอ่อนซ่อนคักแท้ครับอุณหภูมิสามสิบสี่องศาหลังสงกรานต์มาปลูกพาแรงครับปลูกพาสงกรานต์ <laughs> เอาละครับนี่คือกะหล่ำครับที่ปลูกแล้วก็พาสงกรานต์ได้นะครับบ่ธรรมดาครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านเหมาบ้านเหมาตำบลหยังเกาะไอ้ปุ๋ม
ตำบลสะคูค่ะ
ตำบลสาคู
ตำบลสะคู
อำเภอสุวรรณภูมิ
อำเภอสุวรรณภูมิค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
เอ้ยปุ๋มผมสีบ่นอกเรื่องสีเขาเรื่องเลยเอ้ยปุ๋มซื้อพันธุ์มาที่แรกนี่ได้พันธุ์มาอย่างไหนมันคือมาปลูกพาแรงพาหนาวได้นี่
กะพันธุ์พื้นบ้านอยู่ตลาดทั่วไปเฮานี่ล่ะค่ะบ่ได้เลือกบ่บ่ได้เลือกพันธุ์เพราะว่าว่าเจ้าของซื้อมาปลูกกินซื่อๆก็เลยบ่ได้เจาะจงว่าต้องไปหาพันธุ์ดีๆจั่งซี้แหมคือไปพ้อเพิ่นขายว่าเป็นกะหล่ำก็ซื้อมากล้าปลูกกันนาค่ะก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ซ่องจักบาทไอ้ปุ๋ม
ซองละยี่สิบห้าบาทค่ะ
แล้วก็มาปลูก
จ้าที่แรกๆให้เอื้อยเป็นผู้เฮ็ดค่ะเอื้อยเป็นผู้ปลูกให้กิน
มาได้เจ้าของก็เลยปลูก
บัดนี้เจ้าของก็เห็นเอื้อยเฮ็ดงามก็มาเก็บแต่ของเอื้อยหลายอยากอายเขา
เอาไอ้ปุ๋มมาดิไอ้ปุ๋มต้องบอกพี่น้องเข้าได้มาปลูกกะหล่ำเนี่ยซ่องละยี่สิบห้าบาทกับเงืดพอแห้งแล้วบ้านนี้มาปลูกพาสงกรานต์ได้นี่อุณหภูมิจังสี่บ้านเฮาอีสานเฮามันแรง
<laughs> เฮ็ดผักบ่ได้มันบ่ห่อเพิ่นว่า
เอาบัดนี้พี่น้องตั้งใจฟังให้ดีเสียพี่ปุ๋มพาบอกวิธีการปลูกแบบละเอียดเลยพี่ปุ๋มลุยเลยครับ
ค่ะ มากาเบี้ยพอเบี้ยมันพอลงแล้วเฮาก็มาเฮ็ดขุมเฮ็ดขุมสิห่างๆแต่ว่าถ้าเป็นเดือนสี่เดือนห้าจั่งซี้แดดมันสิแรงอุณหภูมิมันสิมันสิร้อนแรงขุมเพิ่นก็ค่อนข้างสิกว้างจักหน่อยห่างกันจะประมาณแขนหนึ่งจ้ะคันที่เพิ่นสิบ่ค่อยห่อ เฮ็ดขุมสิกว้างๆเน้นว่าเวลาหดน้ำให้น้ำโฮงไหมค่ะให้น้ำขังอยู่ในอยู่ในขุมเขานั่นสิหลายๆเขาเขาเป็นผักที่เป็นพืชที่มักน้ำถ้าน้ำหลายนี่จะได้ผลค่ะ คันหน้าร้อนจั่งซี้เฮาก็ หดน้ำเพิ่นเทิงเช้าเทิงแลงค่ะให้น้ำเต็มขุมเลยเต็มขุมที่เฮาเฮ็ดไว้กว้างๆอะจ้ะเพิ่นเพิ่นเป็นผักมักน้ำว่าแต่น้ำถึงเราห่อโลดจ้ะห่อดีการดูแลก็คือใส่ฝุ่นบ้านเฮาธรรมดาค่ะ
บัดนี้ก้อนเขาสีห่อเนี่ยมียามีหยังบ่เอา
บ่ค่ะบ่บ่อันนี้บ่มียาจักชนิดเลยบ่ได้ฉีดยากันเพลี้ยกันหยังหยังทั้งสิ้นบ่ได้ฉีดเลยค่ะ
บัดนี้ผมถามในจังหน่อยนึงอันตอนกล้าเทื่อแรกนี่แหมกล้าใส่แปลงหรือว่ากล้าใส่กระบะ
กล้าใส่แปลงดินบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
เอาบ่ได้เฮ็ดยาก
บ่ค่ะ
มีโรงเลื่อนมีหยังบ่
บ่บ่ค่ะนี่ล่ะก็เฮ็ดตามพื้นที่เป็นเดินบ้านเนาะค่ะเดินบ้านมันเหลือมันมีเดินบ้านก็พากันบ่ใครได้ออกไปสวนไปหยังก็เฮ็ดมันอยู่เดินบ้านนี่ล่ะเก็บกินอยู่กับเดินบ้านนี่ล่ะ
สแลนก็บ่มี
บ่ค่ะจั่งซี้แหล้วโล่งๆเลย
เอ้ยปุ๋มเสื้อบ่เอ้ยปุ๋มฉีกทุกกฎเลยเด้
<laughs>
หนึ่ง ซองละยี่สิบห้าบาทพี่
ค่ะ อยู่ตลาดนี่ล่ะก็พอเห็นก็เอ้ากะหล่ำห่อตัวนี้ ก็ซื้อมาปลูกกันหน้าส่วนกันกับเอื้อยเอื้อยก็เป็นผู้กล้าผู้หยังก็เฮ็ดกัน ค่ะได้กินหลายปีแล้วค่ะปลูกแบบนี้ได้ สองสาม ปีแล้ว
ข้อที่สองยากับบ่ใส่
บ่ค่ะบ่ใส่แต่ปุ๋ยคอกจ้ะใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกก็สิใส่เทื่อหนึ่งสองเทื่อ เน้นรดน้ำค่ะคือเขาเจ้าเป็นเป็นผักที่มักน้ำ น้ำต้องหลาย
ข้อที่สาม สามสิบสี่องศาเอ้ยมันร้อนจนผมสิละลายแล้วแม่นี่
ค่ะเฮ็ดได้ค่ะ เฮ็ดได้อย่าว่าบ้านเฮาเฮ็ดผักหน้าแล้งบ่ได้ค่ะเฮ็ดได้อยู่
เบิ่งเบิ่งแต่ว่าเอ้ยปุ๋มเราได้กั้งห่มแหม
<laughs>
<laughs> โอ้ยอ่อนครับ
อันแต่กี้บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าโอ๊ยเดือนสี่เดือนห้ามันเฮ็ดผักบ่ได้ มันบ่ห่อบ่หยังเพิ่นก็ว่าเนาะก็ได้อยู่เดะล่ะจ้ะได้อยู่ ได้กินอยู่ค่ะได้กินฮอดลูกฮอดหลานฮอดพี่ฮอดน้องได้กินค่ะได้กินอิ่มนำ
โอ้ย ฮ้อนจนความดันผมสิขึ้นเอ้ย
ค่ะ
กะหล่ำห่อเสยบัดท่านี่
หัวละโลหัวละโลโลครึ่งจั่งซี้ก็ได้อยู่
นี่นะ
จ้ะ
บ่แม่นหัวน้อยๆพร้อม
จั่งมื้อนั้นเอาไปฝากลูกก็ได้หัวละโลโลครึ่งสองโลก็มีหัวที่ใหญ่ๆที่เห็นน่ะก็สองโล
ส่งไปให้ไทยกรุงเทพได้กิน
จ้ะส่งไปให้ไทยกรุงเทพมื้อนั้นสิบกว่าหัวจั่งขะแหนงจั่งซี้ค่ะลางลางเทื่อเราตัดดอกใหญ่มันออกไปเนาะค่ะแล้วเราบ่ได้เอาบ่ได้เอาเหงามันออกจากขี้ดินจั่งซี้มันก็สิแตกเป็นขะแหนงขึ้นมาค่ะให้เราได้กินอีกอยู่
ขแขนงมันโตแสบเลยพี่ปุ๋ม
ค่ะแซ่บค่ะขะแหนงก็แซ่บคือกันไปผัดน้ำมันหอยแฮ่งแซ่บ
พี่ปุ๋มครับปลูกอยู่นี่ได้ขายบ่ครับ
อันได้ขายอยู่ค่ะมีผู้เขามาซื้อเพิ่นได้ยินว่าเรามีกะหล่ำมีผักปลอดสารจั่งซี้เพิ่นก็มาซื้ออยู่ค่ะก็ไทพี่น้องคุ้มบ้านเรานี่ล่ะมาซื้อผู้ละสองหัวสามหัวซื้อไปยาม ยามเพิ่นกินหมูกระทะคือกันกับเรานี่ล่ะจ้าเพิ่นก็มาเอาเพิ่นบ่อยากไปซื้อตลาดเพิ่นว่าของตลาดมันขิวเพิ่นว่าก็มีอยู่ค่ะได้ขายอยู่ก็พอได้ค่าน้ำค่าหยังอยู่จ้า
พี่ปุ๋มพาสงกรานต์แล้วจักเดือนจังสิเศร้าปลูก
ก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็กำลังกล้าอยู่กล้าในมันหักกะกล้าหมู่บ้านหมู่ก้อนนั่นเอื้อยก็กล้าอยู่นั่นกำลังเกิดก็มีค่ะ
สรุปแล้วเอ้ยปลูกหมดปีแม่นบ่
พากันเฮ็ดตลอดจ้ะ
เอา
ผู้เอื้อยนี่เฮ็ดตลอดแต่ว่าผู้น้องนี่หากะเฮ็ดปีนี้เฮ็ดไว้ตลอดเลยคือสิเฮ็ดรุ่นนี้มันส่ำนี้แล้วก็รุ่นก็กล้าไว้กล้าไว้
อันเอื้อยครับระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยดนปานใดเฮาจังได้เก็บเกี่ยวครับ
โอ้ อันโดนปานใดนี่บ่จ้า บ่ได้นับ เว้าซื่อๆตามประสาชาวบ้านเฮาแนวว่าเฮ็ดกินเนาะบ่ได้นับค่ะ ว่ามันห่อว่ามันใช้เวลาโดนปานใดจั่งห่อ
บ่ได้สนเลย
บ่ได้สนเลยค่ะ มันห่อก็กิน สนใจแต่ว่าหดน้ำพรวนดินให้เขา เออ ชื่นชมว่าเขางามเขาโตวันโตคืน เออใกล้สิห่อแล้วตัวนี้ใกล้สิพอกินแล้วตัวนี้ เท่านั้นจ้ะ
พ่อกะว่าไก่พ่อกินกับเมนูหมูกระทะมาเลยเป็นว่าเอ้ย
<laughs> จ้าเท่านั้นค่ะบ่ได้ใส่ใจว่าบ่ได้ เออวันที่เท่านี้ลงขุมวันที่เท่านี้ เริ่มห่อเท่านี้มื้อได้เก็บเกี่ยวบ่ได้สนใจค่ะมื้อนั้นบ่ค่ะบ่ค่ะเฮ็ดแบบไทบ้านเลยพื้นบ้านนี่ล่ะ
บ่มีการเก็บสถิติใดๆทั้งสิ้น เอ้ยปุ๋มคลิปตัวนี้มันเป็นคลิปสั้นๆลังหาพี่น้องเบิ่งแล้วบ่คักใจเอ้ยปุ๋มสะดวกที่จะให้พี่น้องโทรมาสอบถามบ่
อ๋อได้จ้าได้
โทรมาหลายได้เอื้อย
โทรมาบ่เป็นหยังค่ะ
กลับมาคุยกันเนาะ
อันเฮ็ดเล่นซื่อๆได้ล่ะบ่ได้เฮ็ดเป็นหยัง <laughs> พากันเฮ็ดกินซื่อๆค่ะ
บ่โอ้ยจอมยุทธเขาทอมโตยังสี่แหละเอ้ยปุ๋มผมขอช่องทางติดต่อเนี่ย
พากันเฮ็ดกินซื่อๆ ค่ะ อันเบอร์โทรก็ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สี่แปด สามศูนย์แปดเก้าค่ะ
เฟซมีบ่
อ่าเฟซกับปาราณีเพ่งวิชัยค่ะ
เข้าไปแอดมู
เข้าไปจ้ะ
โทรมาสอบถามเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้
คลิปนี้ขอบคุณพี่ปุ๋มหลายๆครับสวัสดีครับ
แต่ว่าอย่าโทรหลังสองทุ่ม <laughs> นอนแล้ว
เฮ้ยเป็นหยังก็
นอนแล้ว
หลังสองทุ่ม
นอนตะเว็น
หลังสองทุ่มหามโทร
<laughs> ค่ะ
คลิปนี้ขอบคุณพี่ปุ๋มหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ